สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง บทสวดถวายพรพระ ตอนที่ 6
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ทั้งพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ จะหาบุคคลใดๆในภพทั้งสาม มาเสมอเหมือนหรือยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พระองค์ทรงมีพระพุทธญาณลึกซึ้ง กว้างไกล ทรงรู้แจ้งโลก และแทงตลอด ทั้งนิพพานภพสาม โลกัน แม้พระพุทธเจ้า จะพรรณนาพระคุณของพระพุทธเจ้าด้วยกัน ก็ยังไม่อาจจะพรรณนาได้หมดสิ้น เพราะพระพุทธคุณ ของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ เป็นอจินไตย อนันตจักรวาลก็ยังแคบเกินไป ที่จะพรรณนาพระคุณของท่าน เราจะซาบซึ้งก็ต่อเมื่อ ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างจริงจัง โดยลงมือปฏิบัติตามคำสอน ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เราก็จะเข้าใจได้แจ่มแจ้ง พระโบราณอาจารย์ได้ประพันธ์บทสรรเสริญ ชัยมงคลคาถา บทที่ 6 เอาไว้ว่า สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปจริโตชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระจอมมุนี ทรงรุ่งเรืองด้วยประทีปคือปัญญา ได้ทรงชนะสัจจกนิครน ผู้เป็นคนมืดบอด มีอัธยาศัยไม่ยอมรับความจริง มีใจคิดแต่จะยกตนข่ม ด้วยเดชแห่งพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน เรื่องของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมีชัยชนะ ต่อสัจจกนิครนนี้น่ะ ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นหนึ่งในพุทธชัยมงคล เพราะเห็นว่าเป็นชัยชนะที่ประเสริฐ โดยอาศัยพุทธปัญญา ที่ไม่มีใครเสมอเหมือน แม้สัจจกนิครน ที่ชาวเมืองต่างก็นับถือว่า เป็นผู้มีปัญญามาก ยังต้องยอมรับในพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์ แต่ในเรื่องนี้เนี่ย ท่านกล่าวเอาไว้สองสูตรด้วยกันคือ มหาสัจจกสูตร และจุลสัจจกสูตร ในที่นี้เนี่ย หลวงพ่อจะขอนำเสนอ จุลสัจจกสูตรก่อนนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่กูดาคารป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี สัจจกนิครนเป็นลูกชายของนิครน อาศัยอยู่ที่เมืองเวสาลี เป็นนักโต้วาที พูดยกตนว่าเป็นนักปราชญ์ มหาชนก็ยกย่องว่าเป็นผู้รอบรู้ เพราะเป็นอาจารย์สอนศิลปวิทยา ให้กับพระกุมารของเจ้าลิชวี เนื่องจากทนงตนว่า เป็นผู้มีความรู้มาก จึงเอาแผ่นเหล็ก รัดท้องเอาไว้ เกรงว่าท้องจะแตก เพราะคิดว่าภายในท้องของตน เป็นที่เก็บความรู้เอาไว้ วันหนึ่ง สัจจกนิครนก็ได้กล่าวในที่ประชุมว่า เราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่คณะ เป็นคณาจารย์ แม้ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่โต้ตอบปัญหากับเราแล้วจะไม่ประมาท ไม่สะทกสะท้าน ไม่หวั่นไหว แม้แต่ผู้เดียว หากเราเนี่ยโต้วาทะกับเสาที่ไม่มีจิตใจ แม้เสานั้นก็ถึงอาการหวั่นไหว จะป่วยกล่าวไปยายกับมนุษย์ทั่วไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าเพียงความคิดเท่านี้ก็จะทราบว่า สัจจกนิครนเป็นผู้ทนงตน และมีมานะ ถือตัวมาก ยากที่จะมีใครนำมาปรามได้ มีอยู่หนึ่ง สัจจกนิครน พร้อมด้วยเจ้าลิชวี ประมาณ500ได้เข้าไปกูดาคาร ศาลาป่ามหาวัน แล้วก็ได้พบพระอัสสชิเถระ ซึ่งกำลังเดินบิณฑบาตในเมืองเวสาลี จึงเข้าไปหา แล้วก็ถามว่า ท่านอัสสชิผู้เจริญ ก็พระสัมมณโคดม แนะนำสาวกอย่างไร และคำสั่งสอนของพระสมณโคดม เน้นไปในเรื่องใดมาก พระอัสสชิตอบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปนั้นไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่เที่ยง สังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตน เวทนาก็ไม่ใช่ตน สัญญาไม่ใช่ตน สังขารไม่ใช่ตน วิญญาณก็ไม่ใช่ตน สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตน ธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่ตน ดูก่อนอัคคิเวสนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เน้นการ ในเรื่องนี้กับสาวกทั้งหลาย สัจจกนิครน ฟังแล้วก็ไม่คล้อยตาม ได้กล่าวว่า ดูก่อนท่านอัสสชิผู้เจริญ ข้าพเจ้าฟังวาทะของพระสมณโคดมอย่างนี้แล้ว เห็นทีจะต้องเจรจากันสักหน่อย ถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าจะไปพบกับพระสมณโคดมผู้เจริญ ด้วยตัวของข้าพเจ้าเอง จะได้สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วข้าพเจ้าจะได้ช่วยปลดเปลื้องพระสมณโคดม จากความเห็นผิดนั้นเสีย ว่าแล้วก็เดินทางต่อไป เพื่อจะไปโต้วาทะกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อไปถึงพระอาราม ก็เที่ยวถามหาพระพุทธองค์ ว่าประทับอยู่ที่ไหน ครั้นทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าไปสู่ป่ามหาวัน ประทับพักกลางวันที่โคนไม้ ก็ชักชวนเจ้าลิชวีจำนวนมาก เข้าไปสู่ป่ามหาวัน เมื่อพบกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เข้าไปสนทนาธรรมกับพระองค์ว่า ข้าพเจ้า ขอถามพระสมณโคดมหน่อยเถิด ถ้าพระองค์จะให้โอกาส เพื่อแก้ปัญหาแก่ข้าพเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ท่านประสงค์จะถามอะไรก็เชิญถามเถิด สัจจกนิครนถามว่า พระสมณโคดม มีปกติแนะนำพวกสาวกอย่างไรบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสเหมือนอย่างที่พระอัสสชิเถระกล่าวเอาไว้คือ ขันธ์ห้า อันได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่เที่ยง รูปนั้นไม่ใช่ตัวตน เวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน สัญญาก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารก็ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ใช่ตัวตน สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตานั่นแหละ เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อพรนิครนได้ฟังแล้วก็ไม่ยอมรับ ว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสมานั้นน่ะเป็นความจริง เพราะตนเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้น่ะ เป็นอัตตา ควรยึดถือเอาไว้ จึงแสดงอุปมาว่า พระโคดมผู้เจริญ เหมือนพืชพันธุ์ไม้อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชพันธุ์เหล่านั้นทั้งหมด ต้องอาศัยแผ่นดิน ตั้งอยู่ในแผ่นดิน จึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ต้องทำด้วยกำลัง การงานเหล่านั้นทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดิน ตั้งอยู่ในแผ่นดินจึงทำได้ฉันใด บุรุษ มีรูปเป็นตน มีเวทนาเป็นตน มีสัญญาเป็นตน มีสังขารเป็นตน มีวิญญาณเป็นตน ต้องตั้งอยู่ในรูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ จึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงย้อนถามว่า ดูก่อน อัคคิเวสนะ ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ไม่ใช่หรือ ทรงได้รับคำยืนยันว่า ถูกแล้ว ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้น ประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนว่า ดูก่อน อัคคิเวสนะ ประชุมชนเป็นอันมากจักทำอะไรแก่ท่าน เชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิด สัจจกนิคนก็ยังยืนยันว่า ขันธ์ห้าคือรูป เป็นตนของเราเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น เราจะสอบถามท่าน ท่านเห็นควรอย่างไร ท่านพึงแก้อย่างนั้น ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน อำนาจของพระราชา ผู้มุรธาภิเษกแล้ว เช่นพระเจ้าประเสนทิโกศล พระเจ้ามคธอชาตศัตรู อาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบสมบัติคนที่ควรริบ เนรเทศ คนที่ควรเนรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์มิใช่หรือ นิครนก็ตอบว่า ถูกต้อง พระราชาเหล่านั้นย่อมทำในสิ่งที่พระองค์ ตรัสมาแล้วทั้งหมดได้ แม้แต่เจ้าวัชชีมลาก็อาจจะฆ่าคนที่ควรฆ่า เนรเทศคนที่ควรเนรเทศได้ เพราะอำนาจของพระราชา ผู้มุรธาภิเษกแล้วนั้น ต้องให้เป็นไปได้ด้วย ควรจะเป็นไปได้ด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ข้อที่ท่านกล่าวว่า รูปน่ะเป็นตนของเรา อำนาจของท่าน เป็นไปในรูปนั้นว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เถิด ดังนี้ได้หรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสถามถึงสองครั้ง นิครนก็ยังนิ่งเฉย ไม่ยอมตอบคำถาม พระองค์ยังตรัสว่า บัดนี้น่ะ เป็นการอันสมควร ท่านจงแก้เถิด ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่ง ผู้ใดถูกตถาคตถามปัญหาที่ชอบแก่เหตุแล้ว ถึง3 ครั้ง หากไม่ได้แก้ ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็น7 เสียง ครั้นถูกพระพุทธองค์ทรงถามรุกหนักเข้า จึงกล่าวว่า พระโคดมผู้เจริญ ขอจงทรงถามเถิด ข้าพเจ้าจะแก้ณบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา เป็นต้น เป็นไปตามอำนาจอย่างนี้เลยหรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่าน ไม่ตรงกัน ท่านกล่าวว่า เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ เป็นตนของเราดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในเวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณว่า เวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยไม่ใช่หรือ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นท่านทำไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านน่ะ ไม่ตรงกัน ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูป เวทนา สัญญาสังขาร และวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง สัจจกนิครนก็ทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความปรวนแปรเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญ พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า ดูก่อนอคิเวสนะ ผู้ใดติดทุกข์ เข้าถึงทุกข์แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังตามเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรา เราน่ะเป็นสิ่งนั้น นั่นน่ะเป็นตนของเรา ผู้นั้นน่ะ กำหนดรู้ทุกข์ได้เอง หรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปได้ มีอยู่บ้างหรือ จะพึงมีได้เพราะเหตุไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอคิเวสนะ เมื่อเป็นอย่างนี้น่ะ ท่านติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตนของเราดังนี้ไม่ใช่หรือ นิครนฟังแล้วก็ยอมรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกอุปมา มาตรัสอธิบาย ให้นิครนได้เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นไปอีกว่า เปรียบเหมือนบุรุษต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้อยู่ ถือเอาขวานที่คมเข้าไปสู่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่งในป่านั้น มีต้นตรง ยังกำลังรุ่น ไม่คด เขาตัดต้นกล้วยที่โคนต้น ตัดยอดริดใบออก เขาไม่พบแม้แต่กระพี้ แล้วจะพบแก่นได้แต่ที่ไหน ดูก่อนอคิเวสนะ ท่านถูกเราซักไซ้ไล่เลียง สอบสวน ในถ้อยคำของตนเอง ก็พบกับความว่างเปล่า ท่านเคยกล่าวว่า เราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ ผู้ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันต์ ที่สามารถโต้ตอบกับเราได้ ดูก่อนอคิเวสนะ หยาดเหงื่อของท่านบางหยาด หยดจากหน้าผากลงยังผ้าห่ม แล้วตกที่พื้น ส่วนเหงื่อในกายของเราเดี๋ยวนี้น่ะไม่มีเลย ว่าแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเปิดพระวรกาย มีพระชวีดังทอง ให้สัจจกนิครนได้เห็น เป็นมงคลกับจักขุประสาท พระพุทธเจ้าของเราทรงรุกสัจจกนิครนอย่างหนัก เพราะทรงทราบว่า บุคคลผู้นี้น่ะมีทิฏฐิมาก เพราะฉะนั้น เมื่อนิครนเห็นพระวรกายแล้วก็นั่งนิ่ง เก้อเขิน คอตก ก้มหน้า ไร้ปฏิภาณ แต่ถึงกระนั้น เมื่อหยุดชะงักไปสักครู่ เนื่องจากยังมีทิฏฐิมานะมาก จึงถามต่อไปว่า ด้วยเหตุไรนะ พระสาวกของพระโคดมจึงชื่อว่าเป็นผู้ทำตามคำสั่งสอน ปราศจากความแคลงใจอันเป็นเหตุให้กล่าวว่า ข้อนี้เป็นอย่างไร เป็นผู้ถึงความกล้ากล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่น อยู่ในคำสอนของศาสดาตน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอคิเวสนะ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เนี่ย ย่อมเห็นเบญจขันธ์ด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูป เวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณอันใดอันหนึ่ง ทั้งที่ล่วงไปแล้ว ทั้งที่ยังมาไม่ถึง ทั้งที่เกิดขึ้นเฉพาะในบัดนี้น่ะ ที่เป็นภายในก็ดี ที่เป็นภายนอกก็ดี หยาบก็ดี ละเอียดก็ดี แล้วก็ดี ประณีตก็ดี ในที่ไกลก็ดี ในที่ใกล้ก็ดี ทั้งหมดก็เป็นแต่รูปเวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตนของเรา นิครนได้ฟังแล้วก็ทึ่งมากทีเดียว ได้ถามอีกว่า ข้าแต่พระโคดม โดยเหตุไร ภิกษุชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตอบว่า ดูก่อนอคิเวสนะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นเบญจขันธ์ด้วยปัญญาชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูป เวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ อันใดหนึ่งทั้งที่ล่วงไปแล้ว ทั้งที่ยังไม่มาถึง ทั้งที่เกิดขึ้นเฉพาะในบัดนี้ ที่เป็นภายในก็ดี ที่เป็นภายนอกก็ดี หยาบก็ดี ละเอียดก็ดี เลวก็ดี ประณีตก็ดี ในที่ไกลก็ดี ในที่ใกล้ก็ดี ก็เป็นแต่รูปเวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณ นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตนของเราดังนี้ จิตจึงพ้นแล้วเพราะไม่ถือมั่น อัคคิเวสนะ ด้วยเหตุเท่านี้แหละ ภิกษุชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ มีอาสวะสิ้นแล้ว ปลงภาระเสียแล้ว มีประโยชน์ตนถึงแล้วโดยลำดับ มีสัญโยชน์ อันจะนำไปสู่ภพสิ้นแล้ว พ้นวิเศษดีแล้ว เพราะความรู้ยิ่ง นิครนกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ข้าพเจ้าเป็นคนคอยกำจัดคุณผู้อื่น เป็นคนคะนองวาจา ได้สำคัญถ้อยคำของพระโคดมว่า ตนอาจรุกรานได้ด้วยถ้อยคำของตน บุรุษ มาปะทะช้างซับมันเข้าก็ดี เจอกองไฟอันกำลังลุกโพลงก็ดี ยังพอเอาตัวรอดได้บ้าง แต่มาเจอพระโคดมเขาแล้ว ข้าพเจ้าไม่มีทางเอาตัวรอดได้เลย ข้าแต่พระโคดม ข้าพเจ้าเลื่อมใส ขอพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จงรับนิมนต์เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้นด้วยเถิด เห็นไหมจ๊ะ ว่าในที่สุด สัจจกนิครนก็ต้องยอมแพ้ ในพระปัญญาธิคุณอันไม่มีประมาณ ของพระพุทธเจ้าของเรา เพราะเมื่อเปรียบเทียบระหว่างปัญญาของนิครน กับสัพพัญญุตญาณแล้ว ก็เป็นเสมือนแสงหิ่งห้อย ในยามราตรี ที่ไม่อาจเทียบกับแสงตะวันได้ ท่านถึงได้กล่าวไว้ว่า พุทโธปวัตตังวโร บรรดาชนผู้แถลงคารม พระพุทธเจ้า เป็นผู้ประเสริฐสุด เพราะฉะนั้น จึงสมควรอย่างยิ่ง ที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ต้องศึกษาพุทธวจนะเอาไว้ จะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และต่อโลกอย่างแท้จริง เพราะพระองค์ทรงมีพุทธิปัญญา รู้แจ้งโลกทั้งหมด ทรงมีความบริสุทธิ์ที่สุด และมีมหากรุณามากที่สุด เราจึงควรเคารพ กราบไหว้บูชา เทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้า ให้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราตลอดไป